ร้อนๆแบบนี้ต้องร่มกัน ยู วี ครับผมราคาที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทเอง อย่าลืมเก็บคูปองก่อนซื้อกันด้วยนะครับ สามารถพับได้ สาม ตอนท่านผู้ชมดีมากๆเลย นี่สามารถพับได้ให้มันสั้นลงนะครับนี่พับเก็บได้ ง่ายเลยเห็นไหมครับ
ได้ไหม
หมุนๆนี้นี่
แบบโดนเดียวยิงกัน
แบบนี้
ได้
พับเก็บง่ายนะ อันนี้แบบใช้งานจริงเลยนะครับผม
เดียวเลยคนไหนจะลูก วะเนาะ
นี่ เก็บสั้นเลยที่ผมพับไม่ค่อยสวย
เอาได้เอาได้มานี่มานี่
เวลาเปิดใช้ก็
ทีม
กางออกมา
ทีมกูยังไง อยู่หลังนี่
นี่ใหญ่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
ยิงหลังตายให้แล้ว อืม
อืมใหญ่เหมือนกันแล้วก็
มาแล้วมาแล้ว
กัน ยูวี ได้ด้วยนะครับผมกัน ยู วี กันแสงแดดได้ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
สวย ตายมั้ง
เจ็ดสิบ บาทเองราคาถูกมากๆเลยครับผม
ตัวตัวตีตีคนก่อนถ้าตีได้ตีคนเออ
แนะนำแนะนำครับผมแนะนำนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะไปไว้ในตะกร้านะครับผมแล้วก็เข้าไปดูกันได้อย่าลืมเก็บคูปองกันก่อนด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยครับผมใช้ดีจริงๆท่านผู้ชมใช้ดีมากแล้วก็ราคาถูกด้วย
ตีได้จะได้แล้ว ระวังมันบุ่ง ตัวตัวจะตายมั้ง โดนงานตายเลย จะได้
สั่งสองอันส่งฟรีนะครับสั่งสองอันส่งฟรีแล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองกันก่อนด้วยนะครับผมไปดูกันได้นะครับในลิงก์ใต้คลิปนะครับ
ลอย อย่าได้